ยกกระสอบผ้าขาวอ่ะ มีเทคนิคในการแบบ เลือกกระสอบยังไงบ้าง ขายมานานยัง
ไม่นานเลยเพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่มกันครับ
เพิ่งเริ่มเหรอแล้วก่อนหน้าทำอะไรอ่ะ
ตอนหน้าก็เรียนเพิ่งเรียนจบมา
อ๋อเพิ่งเรียนจบ
ใช่ครับ
อ๋อเพิ่งเรียนจบมหาลัย
จบม.6 เลยครับ
อ๋อจบม .6 ไม่เรียนต่อละ
ใช่ แต่ว่ามาลองขายลองทำ
ไหนบอกเพื่อนๆที่แบบกำลังอยากจะมาค้าขายหน่อยสิ ตอนนี้เป็นเวลา 5:30นะฮะ นิวอยู่ที่สถานีรถตู้หมอชิตจะไปตลาดนัดแห่งหนึ่งฮะจะไปไหนต้องตามนิวไปดูกัน มาถึงแล้วทุกคนนี่นะ นี่คือจังหวัดสระบุรีแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะพาไปเดินเล่นที่ตลาดนี่ฮะตลาดสถานีรถไฟของสระบุรีนะฮะเดี๋ยวไปดูกันฮะว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างโอเคอ่ะการเดินทางจากกรุงเทพมาที่เนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง ถึงแล้วจ้าบอกว่าที่นี่เป็นของมือสองคือตลาดเนี้ยจะเปิดทุก จริงๆตลาดเนี้ยถ้าเป็นของมือสองนะถ้าใครอยากจะมานะ เขาจะเปิดทุกวันพฤหัสเป็นตลาดเช้ามืดสตาร์ทกันตั้งแต่แบบ ตี 5คุณ
Action!
มาถึงก็มาเจอของถูกจ้ะ10 บาทคุณของ10 บาท10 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 บาท ทุกอย่าง10 บาทหมดเลยนะคน นี่อะไรเนี่ยอ่ะ10 บาทอีกราวพวกนี้10 บาท พาไปเดินทัวร์ก่อน เป็นกระเป๋า3 ใบ100นะฮะ ตรงนี้35นะช่วงนี้นะฮะก็ใกล้ละคือ ปลายฝนต้นหนาวแล้วนี้คือพวกสเวตเตอร์นะกำลังแบบลงสเวตเตอร์กันแบบเยอะมากๆเลยนะฮะ อุ้ยน่ารักอ่ะ อันนี้อ๋อน้อง อ๋อสวย อันนี้ก็จะเป็นแถบสเวตเตอร์แล้วก็ไหมพรม อันนี้จะเป็นกางเกงยีนขาสั้น50 บาท ใครที่เป็น มือใหม่หรือคนที่ไม่ได้เน้นที่จะขายเสื้อยืดนะฮะคุณสามารถ มาลื้อเนี่ยจะมาลื้อของพวกนี้ ราคาถูกๆเนี่ยไปขายแล้วก็สามารถจะไปขายได้แบบตัวหนึ่งอาจจะ60 80 หรือ100ก็ได้นะฮะอันนี้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะสำหรับ ใครที่อยากจะมาค้าขาย ฮัลโหลฮัลโหลทุกคน อันนี้เป็นราวเสื้อยืดนะฮะพวกนี้คือ 40 บาท เป็นงานกระสอบนะ ลายสวยนะ อันนี้ 40 บาทนะฮะ นี่ก็เป็นแนวกางเกงวอร์ม แล้วกางเกงวอร์มเท่าไหร่ครับเนี่ยพี่
วอร์มใหม่ราคาพี่
อ๋อแล้วอ๋อมีหลายราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่อ่ะ
เพราะว่ามันเป็น 250
อ๋อ250แล้วแพงสุด
400
นี่ สวย มันอยู่ balance สวย
เป็นงานญี่ปุ่น
ส่วนใหญ่กระสอบพวกกางเกงวอร์มนี่ต้องยกหรือคัด
ก็ส่วนมากจะยกพี่
อ๋อต้องยก อ๋อ นี่ฮะ ถ้าใครแบบ ขายหน้าผ้ากางเกงวอร์มก็ดีนะ ราคาดีไหมพี่
แต่มันก็ดีนะเพราะว่าหางผมก็ขายหมดแล้วผมเหลือแต่หัว
อ๋อ อ๋อก่อนน้ำ80หรอ
80 100
ขอดูได้ไหม
ได้
อ่ะมาดูก็คือเป็น อ๋อ60 80
ถ้าการตลาดจริงๆจะเป็นดำกับขาว
อืม
ขาย ให้ผู้บริโภคคนที่เขาซื้อใส่จริงๆนะจะไม่อืด มันเหมือนว่ามันจะขายง่ายไปง่ายแล้วมันจะเปลี่ยนหน้าผ้าเลย
ฮะ แล้วโดยปกติผ้าขาวของพี่เนี่ยคือยกทั้งลูกหรือไปคัดน้ำแรก
ก็ส่วนมากจะยกลูกมั่ง
ฮะ
คัดมั่งอะไรเงี้ย
แล้วส่วนใหญ่พี่ยกผ้าขาวนี่ป้ายอะไรฮะ
ก็เล่น ทุกป้ายเอาคนค้าขายด้วย
ขาว แล้วเวลาพี่ยกกระสอบผ้าขาวอ่ะ มีเทคนิคในการแบบ เลือกกระสอบยังไงบ้าง
ก็ ป้ายเพราะป้ายมันจะออกแบบประมาณว่าถ้าเราควรเปิดบ่อยๆอ่ะเราจะรู้ว่าป้ายเนี้ย สภาพเสื้อมันออกยังไงไซส์อะไรเพราะป้ายมันจะบอก เนื้อผ้า drop ไหมอะไรไหม
อ๋อ
คนเขาเปิดประจำเขาจะรู้ว่าป้ายไหนมัน ผ้ามันสภาพดีไซส์ดีอะไรเงี้ยขายง่ายบางป้ายมันก็จะติดเล็บมันก็ จะขายยาก
แล้วอย่างนี้พี่แบบ ระบุได้ไหมว่าป้ายไหนอะไร
ถ้าผมส่วนตัวที่ชอบผมชอบ พวกป้ายผมชอบป้ายไดมอนด์
อ๋อป้ายไดมอนด์อุ้ยป้ายไดมอนด์นี่คือมันเป็นป้ายของ USA เนอะ
ใช่
เป็นเบอร์อะไรฮะพวกป้ายนี้
มันน่าจะเป็นเบอร์2
อุ้ยแต่ป้ายไดมอนด์หายากเหมือนกันนะ
มันจะติดพวกงาน90 สภาพมันดี
ใช่ อุ้ยตัวอะไรเนี่ยน่ารักจัง สวยอะเท่าไหร่เนี่ย ตัวนี้
ตัวนี้60 บาท
อ๋อ60 บาทอุ้ยแปลว่าก็ถูกกว่าการไปคัดน้ำแรกตัวละ100เหมือนกันนะแล้วลายนี้ก็สวยเนาะ ป้ายนี้มันน่าจะเป็นปีอะไรละ
2,000 กว่าแล้วครับ
อ๋อปี2000กว่าเนาะ
กว่า
งานสวยนะ
ส่วนมากถ้าเสื้อขาวถ้ามันมีหน้าหลังอย่างเงี้ยมันก็จะ ขายง่ายไง
อ่ะพี่ พาทัวร์ ดำนี่คือยังไงบ้างพี่
ก็นี่จะหลายราคา
หลายราคาแล้วส่วนใหญ่สีดำนี่คือพี่ก็จะยกมาเหมือนกันใช่ไหม
ยกครับ ป้ายนี้ก็มันก็ไม่ค่อยจะเจอ
อันนี้มวยปั้มเนี่ย
ครับ90 WC
เดี๋ยวเท่าไหร่นะพี่
ตัวนี้ 2,000 กว่าบาท อันนี้แมทลิก้า 80
อ้าว อุ้ยอย่างนี้อันนี้คือพี่ไปแบบทีละตัวมาจาก
ไม่อันนี้ผมเปิดกระสอบ
อ๋อนี่คือเปิดกระสอบ
ใช่
อันนี้เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้เปิดไว้ 6-7 พันอะไรประมาณนี้ใช่เพราะว่าเราเปิดกระสอบมันก็จะมีหัวผ้าอะไรเงี้ย
โอ้อันนี้
แมทลิก้า
ใจแอนนะฮะ อ๋อแมทลิก้าไอ้ว่าเปิดกระสอบกี่ลูกอะกว่าจะได้งานพวกเนี้ย พี่เปิดกี่ลูก
ก็ เปิดไปเรื่อยๆพี่
ประมาณกี่ลูก
บอกไม่ได้ครับประมาณกี่ลูกเราขายได้วันนี้เราแบ่งกำไรแบ่งทุนไว้ เราก็เอากำไรไปต่อยอดทุนเราก็เก็บไว้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราต้องมาเสียค่าตรงค่าที่อะไร
อุ้ยลายนี้ ไม่ใช่ฮาร์เลย์เนาะ
ไม่ใช่ น่าจะเป็นพวก Ghost Rider อะไรประมาณ
เท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้ก็500
อ๋อ500อุ้ยไปทำต่อได้งามๆเนาะ
<laughs> มันอยู่ที่มือพี่
อยู่ที่มือคืออะไรพี่
ใช่ ดังไม่ดังอะไรประมาณนี้
อ๋อ
คน
ดังดังไม่ดังนี่คืออะไรร้านหรือ
ก็ ร้านใช่ใช่อยู่ที่มือ
ร้านกับพ่อค้าใช่ไหม
ใช่
พวกนี้ไปอยู่ร้านดัง
ก็อาจจะได้ราคาแพงของผมอะไร
ๆอ๋อได้ราคาแพงเฮ้ยตัวนี้สวยอ่ะอันนี้วงอะไรเนี่ยไม่ใช่
นี่ถ้าเป็นพวกรวมแรปรวมอะไร
อ๋อรวมแรปเท่าไหร่พี่
ตัวนี้400
ลายเดือดนะ
ตัวนี้เดือดเลย
อู้ อันนี้เท่าไหร่พี่
ตัวนี้800
เพราะอะไรถึงตั้ง800
ก็ลายพี่
โอ้ลายสวยนะ โอ้โหลายดีมาก อันนี้การ์ตูน ลายนี้เห็นบ่อย โอ้พี่มีงานหลากหลายมากเลยนะ
หักหลาย
หลากหลายจริงๆนะ ขายทุกอย่างนะจริงๆจำเป็นใช่ไหมว่าในการขายหนึ่งช็อป ต้องมีแบบหลายหน้าผ้าหน่อยป่ะ
แล้วแต่คนนะครับอย่างผม ใส่มาตั้งแต่วัยรุ่นอะไรเงี้ยเรา ชอบ แล้วก็ เสาะหามา
เล่นมากี่ปีละขายมากี่ปีแล้วพี่
ผมขายเพิ่งจะขาย เพิ่งจะขาย ปีสองปี
แต่เล่น
แต่ผมใส่ เองอะมาตั้งแต่วัยรุ่น
เท่าไหร่พี่
ตัวนี้200
เสื้อดังนะ
ทีมชาติสวีเดน อันดับ3ฟุตบอลโลกปี 1994 ที่สหรัฐอเมริกา
โอ้โหตัวนี้เท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้ไม่ได้ยัง ไม่ได้ขาย
อ๋อยังไม่ขาย
แขวนโชว์ไว้ก่อน
อันนี้ปี
1994
94โอ้โหนี่ป้าย อ๋อนี่เป็นงานยุโรปนี่
ครับ
อุ้ยงานยุโรป ทรงคอเสื้อสวยนะเสื้อดี
คอฟิตปัก
คอฟิตปังคอหนาปัก เห็นไหมอันนี้พวกงาน US เนาะ
ครับอันนี้อยู่ฮาเล่
เปรียบได้เทียบกันเลยนะคอ คนละแบบเลยนะ ยังไงพี่พวกเสื้อพวกนี้ลายนี้ลายอะไรอะสวยเนาะ
ตอนนี้จะเป็นงาน 90
อันนี้เป็นอะไรตะเข็บเดียวอ๋อ96
ไอฮาเน็ต
ป้ายฮันเน็ต โอเค
พวกลายปั่นอะไร
อ๋อลายป่านลายสวยนี่เท่าไหร่ฮะเนี่ย
300 200 2 300 200อะไรเงี้ย
200 300อะคุณ ไปทำต่อได้งามๆเลยนะ อ่ะสวยสวยสวยอ่ะจบแล้วร้านนี้ใครอยากมายังไงฮะแนะนำพิกัด
ก็ ตลาดเปิดท้ายรถไฟครับ มันจะมีเป็นวัน ตอนเช้าทุกวันพฤหัส ถึงประมาณเที่ยงอะไรประมาณนี้
ตั้งแต่เช้าคือไงตี 5ป่ะ
แต่ผมก็มาตั้งร้านตี 4 ตี 5เนี่ย
อ๋อตี 4 ตี 5จนถึงเที่ยง
เที่ยงก็เก็บร้าน
แวะมาได้นะพี่พ่อค้าคนนี้ ของดี เดินมาผ่านอีกหนึ่งร้าน ร้านน้องๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแนวอะไรนะอันไหนไหนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยซิคอนเซปต์เป็นไงบ้าง
เสื้อลายต่างๆครับพี่
เออ
เป็นเสื้อสเก็ตเด็กสเก็ตก็มีฮะเป็นวินเทจแฟชั่นก็มีครับผม
อ่า
ก็เสื้อบอลครับใส่กับกางเกง5 ส่วน 3 ส่วนได้รองเท้าเป็น Adidas Superstar อะไรอย่างเงี้ยพี่ match กันไปรองเท้าหนังรองเท้าผ้าใบอย่างเงี้ยใส่
อ่า
match กับกางเกงตัวไหนก็เฟี้ยวหมดพี่อยู่ที่เราจะแต่งเราจะจับใช้เลย
แล้วเป็นไงขายมานานยัง
ไม่นานเลยเพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่มกันครับ
เพิ่งเริ่มเหรอแล้วก่อนหน้าทำอะไรอ่ะ
ตอนหน้าก็เรียนเพิ่งเรียนจบมา
อ๋อ อ๋อเพิ่งเรียนจบ
ใช่ครับ
อ๋อเพิ่งเรียนจบมหาลัย
จบม.6 เลยฮะ
อ๋อจบม.6
ใช่ฮะ
Wow.
ก็เรา
จบม.6 แต่ว่าก็ยังไงครับไม่
ไม่ได้ต่อ
เรียนต่อละ
แต่ว่ามาลองขายลองทำดู
อ๋อลองขาย อันนี้คืออะไรสองคน
ครับ
อ๋อสี่หุ้น
นะครับผมสี่คนลงร้านเดียวกันใช่ไหม
อ๋อ แล้วเป็นไงบ้างอ่ะขายดีไหม
ใช่
ขายมากี่เดือนละ อ๋อเดือนเดียวเหรอ
เพิ่งเริ่มเลยเพิ่งเริ่ม
อันนี้บอกไหนบอกเพื่อนๆที่แบบกำลังอยากจะมาค้าขายหน่อยสิ
อืม
ว่ายังไงบ้างแล้วเราคิดยังไงถึงแบบอ่ะจบม.6 แล้ว ค้าขายดีกว่าไม่เรียนต่อละมหาลัย
ผมว่า เรียนน่าจะโอเคแต่เรียนไปด้วยทำไปด้วยน่าจะโอเคครับแล้วก็เริ่มจากเดินเข้าตลาดมือสองเงี้ยไปซื้อมารวมไว้ก่อนซื้อแบบเราคิดว่าตัวนี้เท่เราซื้อมาใส่เงี้ยพอใส่พอมันเริ่มเยอะแล้วก็เก็บพอเหมือนพอมันเยอะก็มาแบ่งขายมาเปิดขายได้ผมตอนก็ซื้อเสื้อใส่พอใส่มันเบื่อมันเยอะก็เอาเลยเอามาขาย
ส่วนใหญ่เสื้อผ้าพวกนี้เป็นไงครับไป สับราวหรือไปเปิดกระสอบหรืออะไรกันมา
สับราว
คัดน้ำแรก
1,500 15 ตัวในตัวละ100
โอเค ก็คือคัดน้ำแรกนะตัวละ100
เพราะแต่ถ้าเป็นอย่างนี้จะไปแบบไปฟาร์มมาแบบที่ทุนมันต่ำกว่าแล้วก็มาเปิดขายที่มากกว่านิดนึง
ใครเพื่อนๆสนใจเห็นแล้วก็ติดต่อมาดูได้ยังไงเนี่ย
เอาเป็นว่าเจอได้วันพฤหัสตอนเช้าแล้วก็วันพุธตอนเย็นที่ตลาดอิมเอมครับ
ตลาดอินเอมวันพุธ
อิมเอมมาร์เก็ต ครับผมตอนเย็น
เสาร์อาทิตย์อาจจะมีตอนเย็น
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ที่ไหนนะ
ที่นี่นะฮะ
อ๋อที่นี่ โอเคเข้าใจละอ่ะทุกคน
ครับผม
แวะมาดูได้นะฮะอันนี้มาช่วยสนับสนุนเพื่อนๆกันนะเดี๋ยว อันนี้มีขายในเพจไหม
นี่ครับผม
เพจอะไรอ่ะใครสนใจนะ คือที่เห็นอยู่ก็คือจะมีอยู่ในนี้เนาะ
ได้ครับ
นะก็
สนใจไหน
ไปดูได้นะที่ IG เนาะ
คืออย่างไรคุณถ้าพื้นที่ใกล้บ้านก็ถ้าสามารถยกได้ก็ยกแต่ถ้าแบบไกลๆก็ต้องมีแบบอย่างเช่นก็ต้องมีรถแล้วค่ะรถใหญ่เพื่อขนของอย่างเงี้ย ใช่อย่างนี้ผมมันแค่นี้มอเตอร์ไซค์สองคันมาด้วยกันเงี้ยใส่ถุงมาลังคนละลังก็ได้ครับถ้าเริ่มทำก็ตามที่มีฮะมอเตอร์ไซค์ว่า
และ นะคุณถ้าใครอยากจะ เริ่มค้าขายก็นี่เลย อันนี้มือใหม่จริงๆนะ แล้วใครอยากสนับสนุนอุดหนุนก็เข้าไปดูใน IG อันนี้ฮะเมื่อกี้นี่นะเป็นอีกหนึ่งร้านนะทุกคน ก็เป็นน้อง ที่เพิ่งเรียนจบม.6 แล้วก็ ก็อยากจะลองมาหาเงินใช้เองโดยไม่ต้องแบบพึ่งคุณพ่อคุณแม่นะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะถ้าสมมติว่าคุณคิดว่าโอเคอะ อยากจะลองหาเงินเองก็ลองนำวิธีของพวกเพื่อนๆเนี่ยน้องสองคนเนี่ย มาลองค้าขายดูนะแล้วก็พาคุณมาทัวร์ต่ออีกสักแป๊บหนึ่งนะว่ามีอะไรอีกมาที่ตลาดนี้นะฮะตลาดสถานีรถไฟสระบุรี หรือเจริญทรัพย์นะจ๊ะ คุณ ร้านนี้ ร้านใหญ่มากเลยฮะอยู่หน้าสถานีของรถไฟเลยฮะก็มีแบบ หลากหลายหน้าผ้ามากๆเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าเขามีหน้าผ้าอะไรบ้างเนาะ50 บาทที่มองดูนะมีทุกหน้าผ้าเลยฮะไม่ว่าจะเป็นกางเกงยีนราวละ50เสื้อยืดนะฮะ50มีหลายหน้าผ้ามากๆแล้วก็เสื้อสุภาพสตรี35 บาท เสื้อแขนกุด35แล้วก็นี่เป็นแนวแบบ ทหาร50 บาท50 บาทหมด ทุกราวเลยนะเฮ้ยตรงนี้ก็50 50 50 50โอ้สวยอุ้ยอันนี้จะเป็นเสื้อแบบ เสื้อพวกโซนทหารเลยนะ มาดูราวผ้ายืด ตัวละ 80 บาท ตรงนี้เป็น 20 บาท เป็นราวเสื้อเชิ้ตนะฮะ แล้วอันนี้ 20 บาทนะ เป็นเสื้อกีฬา ยังไงเนี่ย แวะมาก็ได้นะฮะ ที่นี่ก็มีความหลากหลาย เป็นอีกหนึ่งตลาดนัดที่น่าสนใจเนาะ ถ้าสมมติว่าชอบคลิปของเรานะ ก็กดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆลงมาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปไหนทำอะไรก็ติดตามกันแล้วกัน วันนี้ไปละ บ๊ายบาย